สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วครับในรายการ Job Day เลยนะฮะ วันนี้ก็จะมาอยู่ในเกมเศรษฐีนะฮะแล้วก็จะมาสรุปกิจกรรมกันนะฮะ โอเค กิจกรรมนี้นะฮะ เล่นรอบหนึ่งได้ชุดการ์ดพรีเมียมบวกหนึ่งครับ เล่นรอบสองทองหมื่นห้า เล่นรอบสามได้ อะไรวะ เพชรยี่สิบเออ นะฮะ รอบสี่รอบห้าก็ไม่มีนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเล่นคูณสองนะฮะ ชนะคูณแบบคูณสองนะฮะ ก็คือเก็บสีครบสามสีนะ เราจะได้แพ็กการ์ดรับกันแพ็กการ์ด A หนึ่งใบนะฮะ ถ้าเล่นแบบคูณสามหรือไลเวตอรี่ก็จะได้แพ็กการ์ดพรีเมียมบวกห้า ถ้าเล่นคูณห้าหรือเก็บเกาะคูณห้าก็จะได้แพ็กการ์ดพรีเมียมบวกสิบนะฮะ เมื่อกี้ผมก็อัดไปแล้วนะ ก็ทำอะไรไปเรียบร้อยแล้ว คือต้องขออภัยนะเพราะว่า แบบว่ามัน คือแบบว่าจะอธิบายไงดีคือ เขาเรียกว่า เออ ผมแบบไม่ได้ เออ ช่างเถอะนะฮะ แต่ผมก็เปิดแล้วผมก็ได้ตัว โคนี่ชาวเผ่านะฮะ โคนี่ชาวเผ่า แล้วก็เศรษฐีบาว แล้วก็ได้โคนี่ชาวเผ่ามาสองตัว แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะหาไม่ได้นะครับ โอเคนะ ผมก็จะมาเปิด เปิดอะไรเล่นๆดี คือไม่มีเพชรเนาะ มา มาเล่น มาเล่น เออ ห้อง ห้องอะไรวะ มาเล่นเพชรให้ดูสักตาแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะเจอใคร
สวัสดีค่ะ
ซื้อก่อน โอเค เริ่มเกม เจอใครวะ เร็วๆ เร็วๆ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรก
เจอบอยเลยเหรอ ชิบหายแล้วไง
ตาฉันแล้ว
จี้ก็โหด สิบทำอะไรเนี่ย
Double สิบตาฉันแล้ว
ต้องตายอย่าอะไรวะ สี่นะ
Double
โอเค สิบแล้วก็อย่าเบิ้ลด้วย
ตาฉันแล้ว สิบ
โอเค สวัสดีก่อนฮะ ตามมารยาทไทยนะฮะ
Double
จริงๆด้วย หมวกเขา หมวกเขาแข็งแกร่งนะฮะ
เก้า
ว้า กลัวเขาบินเลยสิ
ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
เก้าชัวร์ เฮ้ย แทนที่จะเขาเก้าเนาะ ไม่งั้นเขาเจ็ดชัวร์แบบนี้ แปดด้วย เบิ้ลอีกทีเลย โชว์เบิ้ลอีกทีหน่อยฮะ เบิ้ลนะ เบิ้ล เบิ้ล ว่าไม่เบิ้ลนะ เขาต้องเบิ้ลสิบสองมาตัดผมเนี่ย เฮ้ย เผลอกดอะ ทำไงดีอะ โอ้โห ไม่เป็นไร อันตรายละ
ตาฉันแล้ว
หมวกผมก็ออกมั่งเนาะ นั่นไง หก เก้า เอ็ม แต่บอยสดเราซื้อต่อก็เยอะอยู่
ตาฉันแล้วที่ที่ต้องการเลย
สองบิน
ใช้การป้องกันไม่นะ
ไม่ออกครับ
ยึดพื้นที่แล้ว เจ็ด
โอ้ เข็มทิศมีไหม ไม่มี
เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
เฮ้ย โอ้โห เลยนิดเดียวมัน มันก็ อื้อหือ เครียดแล้วแบบนี้
จัดงานเทศกาล
เข็มทิศยังไม่ออกนะ
สิบ
โอ้โห มัน มันมาตรงนี้แน่เลย เฮ้ย นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะผิดหวัง แปด โอ้ย
เสี่ยงดวง
รอดจุด รอดจุด ถ้ามัน มันมาจุดสตาร์ทนี้มันต้องดึงผมไปนะ รอด รอดมาก รอดมากมายนะฮะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการเลย
ก็จบตาแบบง่ายๆนะฮะ ก็ไม่ค่อยยากนะฮะ
ใช้การป้องกันไม่นะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมในห้องแพลตินัมนะฮะ ก็ขออนุญาตไปทำตัวดีๆก่อนละกัน อาทิตย์นี้ผมก็ยังไม่ดันนะฮะ ก็ถาม ก็บอกกันก่อนเลย ไม่ต้องมาถามนะฮะ ตอนปิดเทอมเดี๋ยวก็ดันนะฮะ ก็เจอกันอันดับหนึ่งถึงร้อยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และก็กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ